คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานฟีเจอร์ใหม่ของระบบ MIUI นะครับเป็น Memory Extension หรือส่วนขยายหน่วยความจำนะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้มือถือได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นในกรณีที่เราใช้งานบางอย่างหรือเล่นเกมบางเกมแล้วหน่วยความจำเครื่องเนี่ยมันมีไม่เพียงพอนะครับ จะเป็นการใช้ ตัว พื้นที่ของมือถือเนี่ยมาจำลองเป็น Virtual RAM นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารองรับกับ มือถือ xiaomi รุ่นไหนบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูจากแหล่งข่าวนะครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ย จากข่าวที่ผมดูมาก็คือเขาจะบอกว่าออกแบบมาสำหรับตัว Mi 11 นะครับ Mi 11 Pro Mi 11 Ultra Mi 10 Mi 10 Pro Ultra นะครับ Redmi K40 Poco F3 Mi 11X นะครับซึ่งเป็นการเปิดฟังก์ชัน Memory Extension นะครับ ตรงนี้นะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นการสร้างนะครับ Virtual RAM นะครับก็คือจำลองนะครับตัวการทำงานของแรมจะช่วยแรมเราทำงานได้เพราะฉะนั้นในกรณีที่ มือถือของเราเนี่ยอาจจะทำงานหลายอย่างนะครับ หรือว่าโหลด render พวกฉากอะไรพวกนี้แล้วแรมมันมีไม่เพียงพอนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เครื่องเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่นี้เขาบอกว่าอาจจะ limit ไว้แค่ประมาณ1 กิกะไบต์นะครับ แต่นี้ไม่รู้ว่าการคำนวณเนี่ยอาจผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับ แรมเดิมของเครื่องด้วยนะครับว่าเครื่องผมเนี่ยได้เยอะมากกว่า1จิกนะครับ ใครได้กี่จิกก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ข่าวเขาก็จะบอกว่า นี่เห็นไหมฮะตัวข่าวก็ยังบอกเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะได้3จิกด้วยก็ได้นะครับ ก็เพราะนั้นแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับเอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่1นะครับ หรือ 1 เป็นต้นไปแล้วกันนะครับแต่จะได้เท่าไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นต่างๆนะครับ ที่รองรับนะครับก็ที่ผมบอกไปแล้วนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ตรง Snapdragon นะครับ ถ้าเราใช้ snapdragon 888 870 865 นะครับ แล้ว ใช้พวก MIUI 12.5 ขึ้นไปนะครับ อาจจะมีฟีเจอร์นี้นะครับ อยู่ในตัว MIUI แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็รอลุ้นตอนที่มันเป็น MIUI 13 อีกทีนะครับเขาอาจจะใส่ฟีเจอร์ตัวนี้มาให้นะครับ เพราะตอนนี้ xiaomi ยังไม่ได้ใส่ให้กับมือถือ xiaomi ทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มทดลองใช้งานนะครับมาดูวิธีการเปิดกันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าของ มือถือ xiaomi นะอย่างเนี้ยของผมเนี่ยใช้ MIUI 12.6 นะฮะจริงๆ 12.5 ขึ้นไปเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ แรมผม 12 จิกนะครับมี 11 Ultra นะฮะ จริงๆ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเปิดตรงไหนบ้างนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ การเพิ่มค่าเพิ่มเติม คนที่ใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROM ศูนย์หรือ ROM โมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีคำสั่งส่วนขยายหน่วยความจำเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนคนที่ไม่มีนะฮะก็รอดูเวอร์ชันหน้านะครับของ MIUI นะครับ อาจจะมีส่วนขยายหน่วยความจำเพิ่มขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะสวิตช์มันจะไม่ได้เปิดไว้นะครับ เพื่อนๆให้แตะสวิตช์นะครับ แล้วก็แตะเสร็จแล้วเนี่ย มันจะยังไม่ทำงานทันทีนะ เพื่อนๆจะต้อง reboot เครื่องด้วยนะครับ ก็คือ restart มือถือนะครับ กดปุ่ม reboot เลยแต่เนี้ยผมจะยังไม่ได้กดนะ แล้วก็ดูแรมที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น Virtual RAM เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยได้3 GB นะครับ ก็เหมือนในข่าวเขาบอกเลยนะครับ ว่าบางคนอาจจะได้1นะครับ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านั้น ใครได้เท่าไหร่ก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้มือถือได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เป็นการเพิ่ม ส่วนขยายหน่วยความจำนะฮะโดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันใด ๆ เพิ่มเลยนะครับฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ